สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการ เก็บคูปองส่งฟรีนะครับ จาก การซื้อของในแอป Lazada นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่ ตัวแอปนะครับแล้วกด กดดูสินค้า ที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าผมกดตัวนี้นะครับ กดเลือกเข้าไป มันจะเป็น บางรายการนะครับ ให้เลื่อนมานี่ครับสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับให้เลื่อนขึ้นมา เห็นไหมครับตรงคำว่าคูปอง อ่ามันจะมีเงื่อนไขนะครับอ่าซื้อขั้นต่ำอ่าอันนี้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าลดสิบจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเราซื้อ ซื้อเกิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขั้นขึ้นไป แล้วกดรับตัวนี้เราจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันจะมีช้อยอีกนะครับเห็นไหม อ่าเป็นคูปองส่งฟรีนะครับสำหรับอ่าเนี่ยซื้อขั้นต่ำสี่สิบเก้า บาทเราจะได้คูปองส่งฟรีสี่สิบ บาทนะครับ เนี่ยตรงนี้เรากดรับนะครับกดรับคูปอง เห็นไหมครับกดดู เนี่ยมันจะมีช้อยให้เลือกเป็นพวกคูปองนะครับ มันจะมีผลนะครับต่อเมื่อตอนเราอ่า ตอนเราเช็คเอาท์คิดเงินอ่าเดี๋ยวผมกด กดรับคูปองให้ดูนะครับอ่าสมมุติว่า ผมจะ เนี่ยจะกดอ่าผมกดรับคูปองกันแล้วกันเนี่ย ผมเลือกนะครับ ผมเลือกตัวนี้อ่าสมมุตินะครับอันนี้ไม่ได้สั่งหรอกแต่ผมจะกดให้ดูผมกดเพิ่มในรถเข็นนะครับ เราเราไปดูนะครับว่ามันจะได้ส่วนลดจริงไหมเดี๋ยวไปที่ตะกร้านะครับ อ่ามาที่รถเข็น อ่าน่าจะเป็น เดี๋ยวนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้เมื่อกี้ อ่าตัวนี้นะครับ ถ้าเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่า มันเป็นร้านผมเคยกดใส่ตะกร้าไว้แล้วแหละ อ๋อนี่ไงครับผมกดรับคูปองมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ก็แล้วกันครับราคาหนึ่งร้อยหนึ่งบาท แล้วมาดู นี่ครับหนึ่งร้อยหนึ่งบาท ทีนี้กดเช็ค เช็คเอาท์นะครับ นี่นะครับ มันจะมีค่าส่งนะ สี่สิบแปด บาท แต่เราได้คูปองเมื่อกี้นะครับ เราเก็บคูปองมาแล้ว สี่สิบ นะครับ มันก็จะต้อง เราจะต้องจ่ายอีก แปด บาทนะครับ จากสินค้า หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท บวกอีก แปด บาท เป็น หนึ่งร้อยเก้า บาทนะนี่ตรงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะได้ค่าจัดส่ง ส่วนลดค่าจัดส่งนะครับ ที่เราเก็บมา สี่สิบ บาทเมื่อกี้นะครับ ครับวิธีเก็บคูปองนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปใช้กัน แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นส่วนลด ถ้าเราไม่กดเก็บคูปองนะครับ เราก็จะไม่ได้ส่วนลด เราจะต้องจ่ายค่าขนส่ง ลองดูเอานะครับเนี่ยเห็นไหม มีหัวข้อให้เลือกเรากดได้เลยนะครับ กดรับคูปองก่อนกดเช็คเอาท์นะครับก็เป็นทิปเล็กๆนำมาฝากในการช้อปปิ้งนะครับในแอป Lazada ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ